ไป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  อีกตาอีกตา เดี๋ยวพี่โชว์เอง
ยังเพิ่งเวล48อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพี่โชว์เองเวล
เวล 48
เบนเพิ่ง42เอง ซีซั่น2ซีซั่น2เนี่ยซีซั่น2ยังไม่มาตอนนี้กูบอกเลย
เรื่องสองไอ้เหี้ยแล้วจุกจนตายมีที่ไหน
ตอนนี้มีแค่อย่างเดียวคือ OVA
เหี้ยมีที่ไหนจุกจนตายเหี้ยเพื่อนออกประตู โวยแรงโง่
เห็นดำดนเดอะซีรีส์ OVA ตอนพิเศษ เจ๊กตายลุงเบนเจ๊ตายลุงเบนรอด
ๆตอนแรก เจ๊จุกจนตายเงี้ย ไอ้เหี้ย
จุกจนตายสุดท้ายไม่ได้ออก
ไอ้เหี้ยจุกห้าเครื่องสุดท้ายตายไอ้เหี้ยงง เนี่ยเพื่อน perk แน่นว่ะ
อีกคนหนึ่งกูว่า perk เดียวหานานขนาดนี้
เฮ้ยเมื่อเช้าผมเจอไม่มี perk อ่ะ
โอ้โห challenge อ่ะ
แต่พกกุญแจแดง
รอดไหมล่ะ
ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้
จุกวุ่นวายกับนายหน้าโง่ ไม่รู้ว่าให้มึงตั้งชื่อคลิปเอาเองอะคลิปที่มึงตายอะ OVA
มันก็คงจะแค้นนะเมื่อกี้ตีวืดเป็น10 ครั้งเหี้ย
ดูลุงเบนซะก่อนดูลุงเบน perk นี้ก็ perk นู้นนะเขาช่วยเพื่อนนะกูช่วยตัวเอง เฮ้ยภาพถ่ายงานแต่งงานว่ะโรงพยาบาลบ้าว่ะ พบกันที่ตึก4โรงพยาบาลบ้าคุณแจ็ค
<coughs> บอกเลยกูจะหายจากแมปอะยังไม่ช่วยใครอีกเลย <laughs> จะไม่จูบด้วย
พูดอะไรอย่างนั้น นึกถึงบุญคุณตามเมื่อกี้ที่ผมเดินไปช่วยสิ
ก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยกูยอมโดนตีล้มเลยนะนั่นน่ะ
<coughs> ไอ้คนที่อยู่ประตูมันก็มาช่วยได้เว้ยมาเทรดได้เจ๊เมื่อกี้ยังไม่เทรดให้ผมเลยเหี้ย
ดูจากฆาตกรแล้วน่าจะแค้นมึงแหละเพราะกูปั่นอยู่ข้างหลังมันยังไม่เอาเลย ลุงเบนเจอกับลุงเบนศึกตัดสินกับลุงเบน
ไม่เจอ เจอคนเด็ด
เจอเขาเด็ดบ้าอะไรเกิด4 คนเนี่ยนะ
เทพไม่รวมกลุ่ม
อันนี้ใครวะเนี่ยลุงเบนเนี่ยปั่นกับลุงเบนก็ได้ที่ไม่รวมกลุ่มรวมกับลุงเบนก็ได้
หัวใจเต้นแรง ลีเจียน น่าจะใช่
โคตรเจียนมั้ง
มันเดินอะ
โอ้ย
ตัวอะไร
ลีเจียน
งงเลย อืมอันนี้เจียนเยอะวะเจียนเยอะ
ว่าตอนนี้กูไม่อัดลงคลิปแล้วเฮีย กูเดินพับไม้เลยนะเฮียกลายเป็นบอทเลยอ่ะ เฮียพับไม้สำคัญด้วย
มันไม่ตามอ่ะ
ไม่ตามไม่ตาม
อ้าวทำไมหายเจ็บไวอ่ะ
หืม โทษทีพี่เก่งเกินไปเลย
อืมเราขอสาระแป๊บไร้สาระ ไปปั้นไฟ
บ้านคืออะไรมันขึ้นมาบนบ้านเนี่ยกูจะปั่นยังไงล่ะ
มันไล่เพื่อนไม่ใช่เหรอ
มันเสียงร้องเป็นผู้หญิงไปแล้วลีเจียนนะน่าจะวิ่งไวไปแล้วมั้ง
ผมว่าปั่นข้างล่างให้เสร็จก่อนดีกว่าบนบ้านเนี่ยไว้ท้ายสุดอะผมว่าง่ายสุดบนบ้านมันจู้ได้ เทพไม่รวมกลุ่มเทพ ไม่ปั่นไฟเทพไม่ทำอะไร
มึงก็รอออกท่อแล้วกันนะไป มันวิ่งอยู่บนบ้านไหนเฮียกูก็เดินอยู่ข้างล่างเจอกู
เอาไปปั่นข้างนอกดิ
โอ้เจอกูอ่ะ
เพื่อนจะตายแล้วน่ะ ไม่ฮิวตัวเองอ่ะ
โอ้ 72 72ไม่ทันแล้วอ๋อ
ไอ้เพื่อนมันฮิวตัวเองเป็นไหมน่ะ
ว่าไม่น่าเป็นวะ เฮ้ยมึงหมดวิ่งไวได้แล้วไอ้เหี้ย ตาเป็นลูกเลยสัตว์
เพื่อนมันจะตายแล้วนะ เหยียดล้มอยู่ใกล้กูเลย ห้องวีนั้น
ครับ นะ ช่างมาแล้วกัน คงไม่เอาห้องวีหรอมั้ง ไม่เข้าใจมันตีทะลุไม้ได้ไงวะเนี่ย
ให้ไปช่วยปะ
มันต้องช่วยก็ได้ปล่อยกูตายลงท่อไปเลยมึงอ่ะเดี๋ยวก็ร้องอีกไอ้เหี้ยตานี้ไม่โหลดไม่เล่น
ไม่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 ฆาตกร
เจอฆาตกรเหรอ
ไม่เห็นใคร อืม
ไม่มีใครอยู่แล้วกูจะเฟสสองแล้วเร็วๆหิวเลยหิวเลย เอาดิเอาดิปล่อยกูเฟสสองก็ได้เอาดิกูไม่เล่นด้วยเอายืนเฉยๆแล้วฮิวดิมึงฮิวดิ
น้อยใจเหรอ จะไม่ทำอะไรเลย
ยืนรอกูเฟสสองก็ได้เดี๋ยว
เมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้ไม่มีไฟฉายเจ้าสองหน้า
<laughs> แค้นอ่ะที่กูส่องตาที่แล้วแค้นอ่ะตอนเปิดหีบเฮ้ยจะหิวไม่เลิกไม่ลานะมึงเนี่ย
รักษาไม่เสร็จ
ผมเชื่อมั่นว่าคุณจุกลีเจียนเป็นเว้ยไปจุกซะ
ไม่แมปนี้ไม่ได้หรอกกว้างเกิน
<coughs> เดินพับไม้อย่างเดียวไว้ตอนนั้นก็ได้นะ
ถ้าลีเจียนได้วิ่งยาก
ยังไม่มีฆาตกรเลยเฮียเข้าบ้านใหญ่พับแปะ
ไอ้เพื่อนจุกอยู่
เราทำนำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆไป นั่นโอ้โหเฮียล้มข้างๆไงนะ
โอ้โห ไม่ใช่เดวิดคิงไม่ดังเท่าไหร่ เวลาจู ก็เฮียแล้วปั่นไฟดี กว่า โทเทมเฮียอะไรแม่งอยู่กลางเอาปิง
ทำไมช่วยอะไรเฮียเวง หาปั้นไป
สลิว ปิง
เออน่ะปิงไปก่อนไม่เป็นไรหรอก <coughs> โอ้ยไม่สบายเจ็บคอเป็นหวัด
ไอ้เฮียฆาตกรไล่ เฮ้ยมึงปิงอะไรตอนเนี้ยเอ้า เด้ง เซิร์ฟ เซิร์ฟโง่ๆเฮีย
เกมเด้งไปแล้วเหรอ
อืม มันบอกอินเทอร์เน็ตขัดข้องขัดข้องแม่มึง
อ้าว
โอ้ยขาดหลุดมาแล้วเมื่อกี้
มึงจุกรอดว่ะแต่ลุงเบนล้มว่ะบอดมึงจุกรอดไปแล้ว
อืม
แล้วก็ล้มต่อเลย
กำลังเข้า อืม อ่ะกูโดนแขวนฟรีนะ
เข้ามายังอ่ะ
เข้ามาแล้วช่วยได้เลย เร็วหน่อย
ปะหน้ากับฆาตกรแล้วกูจะช่วยยังไงล่ะเนี่ย
ไม่รู้อะ เฮ้ย เฮ้ยเดินเอาผมล้มนี่หว่า เฮ้ยแล้วกูกดฮิวไม่ได้ด้วย เอ้า <laughs> กูอยาก ล้มแบบลอยอะตะหลิว ตะหลิวผมล้มแบบลอย
โอ้ย
แล้วดูเพื่อนอะ ดูเพื่อนอะ แพ้เพราะอะไรรู้ไหมเน็ตหลุด เฮ้ยหน้าจอผมเฮี้ยมาก ไอ้เหี้ยเอาลูก กูโดนแขวนหรือกูล้ม เนี่ยไอ้เหี้ยกดอะไรไม่ได้ด้วย ตะหลิว เฮ้ยเหี้ยแล้วกูอยู่ไหนแล้วกูรอ อยู่ กูลอย เอา เอากูลงมาได้ไงไม่รู้ กูไปแล้ว กูไม่เห็นอะไรเลยอยู่ๆกูโดนตีล้ม เกม คุณภาพ สิงไอ้เหี้ย
โอ้ย ไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ย แม่งไม่ไปช่วยตั้งแต่ต้นไหนเหี้ยมันจะปั่นจนเครื่องเสร็จอ่ะโว้ยเอ้ย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินชัดแจ๋ว
เนาะ
ได้ยินกูปะล่ะ
ล้มแต่กดฮิวเหี้ยอะไรไม่ได้ทั้งอย่างดูเกมดิ ดูเกมดิได้ยิน
อืม
คือหลุดปุ๊บบั๊กไปเลยอืม
อืม ตายว่ะ ครั้งเดียวจอดเลยเสาเดียวเลย
อืม อืม หลุดครั้งเดียวเป็นเหตุ
อืม
เห็นตัวผมปะดูให้หน่อย
เห็นนี่กำลังคานอยู่น่ะ
เชื่อปะไม่มีขึ้นให้หิว
ไม่มีอ่ะ อืม
อืม
คานออกประตูได้ปะล่ะ
หิวไม่ได้
เพื่อนเปิดประตูอยู่อ่ะมึงคานตรงมาเลยคานตรงไป
เมื่อกี้ ตอนอยู่บนตะขอก็ช่วยทำอะไรไม่ได้สักอย่างเปิดแล้วเหรอ
เปิดอยู่
วาร์ปอะ มาช่วยกูก็ได้ เลื่อนหมดตัวก่อนไม่ถึงอะ
ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่มันต้องมีคันก่อน
อืม
ไม่มาแตะกูด้วยนะ
โอ้ยถ้ามี perk ของนักสืบแถบนะไอ้เหี้ยแม่งแป๊บเดียวขาถึงถูกคานถึงประตูไปแล้วน่ะ <coughs>
เลือดพอไม่ได้จะถึงแล้ว เอ้กูจะถึงแล้ว
กูว่าตายก่อนไอ้เหี้ย <coughs>
อืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เลือดกูหมดแล้ว
หน้าประตูอยู่แค่เอื้อม
ตายหน้าประตูก็ดี
<laughs>
ไม่คือเฮียแบบเข้ามาเมื่อบั๊กเฮียอะไรเล่นไม่ได้เลยเมื่อกี้โดนตีแบบไม่เห็นฆาตกร
อืม ผมเข้าใจ เชิญมาดิเชิญมาได้ปะ